สวัสดีครับ วันนี้เราไปดู สิบสอง เทคนิคในการใช้งาน iPhone แบบไม่ง้อปุ่มบนตัวเครื่อง ไม่ต้องกดปุ่มบนตัวเครื่องก็สั่งงานต่างๆได้ง่ายๆ ที่สำคัญช่วยถนอมปุ่มอีกด้วยครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นการรวบรวมเทคนิคต่างๆ ที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้เพื่อให้เพื่อนๆ เปิดดูคลิปได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น รวมไว้ในที่เดียวไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ เราไปเริ่มกันที่เทคนิคง่ายๆ เทคนิคแรกในการเปิดเครื่องแบบไม่ง้อปุ่ม เทคนิคนี้ยังเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ปุ่ม power ของตัวเครื่องมีปัญหาไม่สามารถกดเพื่อเปิดหรือปิดเครื่องได้ สามารถใช้วิธีนี้ในการเปิดเครื่องได้ครับ วิธีการก็ง่ายสุดๆ แค่เพื่อนๆเสียบสายชาร์จกับ iPhone โดยสายชาร์จต้องต่อกับแหล่งจ่ายพลังงาน เช่น ต่อกับอะแดปเตอร์ที่ต่อกับปลั๊กไฟด้วยนะครับ เมื่อเสียบสายชาร์จเข้าไป iPhone ที่ปิดเครื่องอยู่ก็จะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เปิดเครื่องได้โดยไม่ต้องกดปุ่ม power แล้วครับ เทคนิคที่สองนั่นคือการยกเครื่องขึ้นเพื่อเปิดหน้าจอ ในขณะที่เครื่องล็อกปิดหน้าจออยู่ เพื่อนๆสามารถเปิดหน้าจอ iPhone ขึ้นมาได้ง่ายๆ ด้วยการจับเครื่องแล้วยกขึ้นมา หน้าจอก็จะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ ไม่ต้องแตะบนหน้าจอเลยครับ การเปิดและปิดการใช้งานคุณสมบัตินี้ทำได้ง่ายมากครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะจอภาพและความสว่าง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะเปิดสวิตช์ยกขึ้นเพื่อปลุก เพียงเท่านี้ทุกครั้งที่เครื่องล็อกปิดหน้าจอ เมื่อเพื่อนๆยกเครื่องขึ้นมา หน้าจอก็จะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติง่ายๆทันทีแบบนี้เลยครับ ในภายหลังถ้าไม่ต้องการใช้งาน ก็สามารถเข้าไปปิดสวิตช์ยกขึ้นเพื่อปลุกได้ครับ นอกเหนือจากการยกเครื่องขึ้นเพื่อปลุกแล้ว เพื่อนๆยังสามารถแตะบนหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อเปิดหน้าจอขึ้นมาโดยอัตโนมัติได้ง่ายๆอีกด้วยครับ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรบนตัวเครื่องเลยครับ การเปิดและปิดการใช้งานคุณสมบัตินี้ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะการช่วยการเข้าถึง แตะสัมผัส แล้วแตะเปิดสวิตช์แตะเพื่อปลุก เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ทุกครั้งที่เครื่องล็อกปิดหน้าจอ เมื่อเพื่อนๆแตะบนหน้าจอหนึ่งครั้ง หน้าจอก็จะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ในภายหลังถ้าไม่ต้องการใช้งาน ก็สามารถเข้าไปปิดสวิตช์แตะเพื่อปลุกได้ครับสำหรับคุณสมบัตินี้จะรองรับตั้งแต่ iPhone สิบ ขึ้นไปนะครับ เทคนิคที่สี่ หนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้การใช้งาน iPhone ทำได้ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนั่นคือ เพื่อนๆสามารถเขย่าเครื่องเพื่อ undo ยกเลิกสิ่งที่เราทำไป หรือเขย่าเครื่องเพื่อ redo ทำซ้ำอีกครั้งได้ด้วยครับ เช่น เมื่อเราพิมพ์ข้อความแล้วต้องการยกเลิกการพิมพ์ หรือขีดเขียนวาดบนหน้าจอแล้วต้องการยกเลิก ให้เขย่าเครื่อง กรอบข้อความถามยืนยันการ undo หรือยกเลิกสิ่งที่จะทำจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เราเลือก หรือถ้าเพื่อนๆยกเลิกไปแล้ว เปลี่ยนใจต้องการทำใหม่ ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการเขย่าตัวเครื่อง ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะทำกลับมาใหม่ได้ง่ายๆครับ การตั้งค่าเพื่อเปิดหรือปิดคุณสมบัตินี้ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะการช่วยการเข้าถึง แตะสัมผัส แล้วแตะเปิดสวิตช์เขย่าเพื่อเลิกทำ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเพื่อนๆก็สามารถสั่งงาน iPhone ด้วยการเขย่าเครื่องแล้วครับ ในภายหลังถ้าไม่ต้องการใช้งาน ก็สามารถปิดสวิตช์เขย่าเพื่อเลิกทำได้ เลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นตามความต้องการของเราเลยครับ ต่อไปเราไปดู สาม เทคนิคง่ายๆ ในการจับภาพหน้าจอไม่ง้อปุ่ม ให้เพื่อนๆ แคปหน้าจอ iPhone ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่ม Power บวกปุ่ม Home บนเครื่องที่มีปุ่ม Home หรือบนเครื่องที่ไม่มีปุ่ม Home ตั้งแต่ iPhone สิบ ขึ้นไป ก็ไม่ต้องกดปุ่ม Power บวกปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อจับภาพให้ยุ่งยาก ซึ่งตามปกติแล้วก็ต้องใช้ สอง มือช่วยกด แต่ สาม วิธีใหม่นี้ไม่ต้องใช้ปุ่ม ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่วิธีแรกในการแตะเพื่อจับภาพหน้าจอกันครับ สำหรับวิธีนี้จะใช้การทำงานของปุ่ม Assistive Touch มาช่วย ซึ่งทำได้ง่ายๆ ตั้งค่าเพียงเล็กน้อยก็พร้อมใช้ทันที ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะการช่วยการเข้าถึง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะสัมผัส แตะ Assistive Touch แตะเปิดสวิตช์ Assistive Touch เพื่อนๆจะเห็นปุ่ม Assistive Touch แสดงขึ้นมาบนหน้าจอเลยครับ จากนั้นแตะคำสั่งกำหนดเมนูระดับบนสุดเอง แล้วแตะเครื่องหมายลบด้านล่าง แตะลบไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงปุ่มเดียวครับ จากนั้นแตะย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้านี้ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆแตะคำสั่งแตะหนึ่งครั้ง ในหน้าจอเมนูตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกถ่ายภาพหน้าจอ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปไม่ว่าจะอยู่ในหน้าจอไหน เพื่อนๆก็สามารถจับภาพหน้าจอได้ง่ายๆ ด้วยการแตะปุ่ม Assistive Touch หนึ่งครั้ง ภาพหน้าจอก็จะถูกจับทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกดปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องอีกต่อไป เราไปดูวิธีที่สองกันครับ วิธีนี้จะจับภาพหน้าจอด้วยการเคาะด้านหลังเครื่องสองที วิธีนี้ไม่ต้องแตะหน้าจอเลยครับ แค่เคาะด้านหลังของ iPhone สอง ที ตรงตำแหน่งบริเวณโลโก้ Apple ก็จับภาพหน้าจอได้ง่ายๆแล้วครับ ในการใช้งานวิธีนี้เราไปตั้งค่าเพิ่มเติมกันเล็กน้อยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะการช่วยการเข้าถึง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะสัมผัส จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะคำสั่ง แตะด้านหลัง แล้วเลือกแตะสองครั้ง จากนั้นเลือกถ่ายภาพหน้าจอ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อต้องการจับภาพหน้าจอ ให้เคาะด้านหลังของเครื่องสองครั้ง เพื่อจับภาพหน้าจอได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราไปปิดท้ายกันด้วยวิธีที่สาม วิธีนี้ง่ายสุดๆ ไม่ต้องแตะหน้าจอ ไม่ต้องจับเครื่องก็ยังได้ครับ เพราะเราจะสั่งจับภาพด้วยเสียงผ่านการทำงานของ Siri นั่นเองครับ ให้เพื่อนๆเปิดการทำงานของ Siri แล้วพูดว่าจับภาพหน้าจอ เท่านี้ก็ได้แล้ว เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ หวัดดี Siri จับภาพหน้าจอ วิธีที่ สาม นี้ง่ายมากสะดวกมากไม่ต้องจับเครื่องเลยก็ได้ครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆ สาม วิธีนี้เพื่อนๆก็สามารถจับภาพหน้าจอ iPhone ได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องง้อปุ่ม ถนอมปุ่ม เลือกใช้กันได้ตามสะดวกเลยครับ ในเทคนิคที่ เจ็ด ก่อนหน้านี้ ซึ่งใช้การแตะด้านหลังของเครื่องเพื่อจับภาพหน้าจอนั้น ในตัวเลือกการตั้งค่าเพื่อนๆยังสามารถเลือกการแตะด้านหลังของตัวเครื่อง สอง ครั้งหรือ สาม ครั้ง เพื่อสั่งงานต่างๆที่ต้องการ โดยไม่ต้องกดปุ่มบนตัวเครื่องได้อีกด้วยครับ โดยมีคำสั่งต่างๆให้เลือกใช้อย่างมากมายได้ตามต้องการ รวมถึงยังสามารถใช้ในการสั่งงานคำสั่งลัดต่างๆได้อีกด้วยครับ เพิ่มความยืดหยุ่นและความสะดวกในการใช้งาน iPhone ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน อย่างไรก็ตามสำหรับคุณสมบัติการแตะด้านหลังเครื่องจะรองรับบน iPhone แปด ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เทคนิคต่อไปเราจะไปดูวิธีการล็อกเครื่องแบบไม่ง้อปุ่ม ไม่ต้องกดปุ่ม power บนตัวเครื่องแล้วครับ วิธีการล็อกเครื่องแบบนี้ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่มบนตัวเครื่อง แถมยังทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอปนาฬิกา แตะเลือกหัวข้อนาฬิกานับถอยหลัง จากนั้นแตะเมื่อหมดเวลาแล้วตั้งค่าเป็นหยุดเล่น ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆตรวจสอบว่ามีแอปคำสั่งลัดอยู่ใน iPhone หรือ iPad ของเพื่อนๆหรือเปล่าครับ แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS ในเวอร์ชันใหม่ๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอลบแอปนี้ไปสามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการโหลด shortcut ชื่อ Lock Screen ไปวางในแอป Safari ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อเปิดลิงก์ใน Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งเพิ่มคำสั่งลัด จากนั้นในหน้าจอของแอปคำสั่งลัด ให้แตะหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งลัด Lock Screen ถูกเพิ่มเข้ามา เมื่อแตะใช้งานเครื่องจะล็อกทันที โดยหน้าจอล็อกเครื่องจะแสดงขึ้นมาให้ทราบด้วยครับ ง่ายๆเท่านี้ก็เรียบร้อย ถ้าจะใช้งานเครื่องเปิดเข้าสู่หน้าจอ Home ก็ต้องเปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วปลดล็อกด้วย Face ไอ ดี Touch ไอ ดี หรือรหัสก่อนครับ และเพื่อให้การใช้งานคำสั่งลัดนี้ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ต้องมาเปิดแอปคำสั่งลัดทุกครั้งที่จะใช้งาน เราจะไปเพิ่มไอคอนของ shortcut Lock Screen ในหน้าจอ Home ซึ่งทำได้ง่ายๆครับ ในคลิปนี้ผมใช้งาน iOS สิบห้าจุดสอง นะครับ วิธีการเพิ่มไอคอนในหน้าจอ Home ของ iOS เวอร์ชันอื่นๆ อาจจะต่างออกไป วิธีเพิ่มทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆแตะค้างไว้บนคำสั่งลัด ในหน้าจอแสดงรายละเอียดในเมนูด้านล่าง แตะแชร์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อไอคอนได้ตามต้องการเลยครับ อยากได้ชื่ออะไรก็ตั้งได้ จากนั้นแตะเพิ่ม เมื่อย้อนกลับไปที่หน้าจอ Home เพื่อนๆจะเห็นไอคอน Lock Screen แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ จากนี้ไปอยากล็อกหน้าจอเมื่อไหร่ ไม่ต้องกดปุ่ม power ไม่ต้องรอให้เครื่องล็อกตามเวลาที่กำหนด สามารถแตะไอคอน Lock Screen เพื่อล็อกหน้าจอได้ทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจไปโหลด shortcut นี้มาใช้งานกันได้ฟรีเลยนะครับ เทคนิคที่ สิบ เราไปดูวิธีการรีสตาร์ทเครื่อง รีบูตเครื่องแบบไม่ต้องง้อปุ่ม ไม่ต้องกดปุ่มบนตัวเครื่องค้างไว้กันเลยครับ แถมยังทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นเราไปตั้งค่าเล็กน้อยกันก่อนครับ โดยวิธีนี้จะยังคงใช้คุณสมบัติและการทำงานของแอปคำสั่งลัด หรือ shortcut มาช่วยในการทำงาน เสริมด้วยการยืมคุณสมบัติของ Assistive Touch มาเสริม สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้ใช้ปุ่ม Assistive Touch ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดการทำงานของ Assistive Touch บนหน้าจอ ไม่มีปุ่มมาแสดงบนหน้าจอให้กวนใจตอนการใช้งานปกติ แต่จะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ตอนที่เราจะทำการ Restart หรือ Reboot เครื่องเท่านั้นครับ หลังจากนั้นปุ่ม Assistive Touch ก็จะปิดตัวเองโดยอัตโนมัติให้กับเราอีกด้วย สะดวกมากๆ เราไปตั้งค่ากันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะการช่วยการเข้าถึง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะสัมผัส แตะ Assistive Touch ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆไม่ต้องแตะเปิด Assistive Touch ก็ได้นะครับ ปิดเอาไว้ได้เหมือนเดิมครับ โดยในหัวข้อกำหนดการทำงานเอง ให้เลือกแตะหนึ่งครั้ง ในเมนูตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา เลือกเริ่มการทำงานใหม่ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนั้นเราจะไปดาวน์โหลด shortcut กันครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตรวจดูว่ามีแอปคำสั่งลัดใน iPhone หรือ iPad ของเพื่อนๆหรือเปล่า แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS ในเวอร์ชันใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอลบแอปนี้ไป สามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการดาวน์โหลด shortcut ชื่อ Restart ไปวางในแอป Safari ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อเปิดในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมา ให้แตะคำสั่งเพิ่มคำสั่งลัด จากนั้นแตะหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งลัดชื่อ Restart ถูกเพิ่มเข้ามา เมื่อแตะใช้งาน ปุ่ม Assistive Touch จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอค้างไว้ สาม วินาที ถ้าไม่ได้ทำอะไร ปุ่มจะปิดเองโดยอัตโนมัติครับ แต่ถ้าต้องการ Restart เครื่อง ให้เพื่อนๆ แตะบนปุ่ม Assistive Touch ที่แสดงขึ้นมา ข้อความถามยืนยันจะแสดงขึ้นมา แตะเริ่มการทำงานเครื่องใหม่เพื่อ Restart หรือ Reboot ได้ทันที แต่ถ้าไม่ต้องการให้แตะยกเลิกได้ครับ และเพื่อให้การใช้งานคำสั่งลัดนี้ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ต้องมาคอยเปิดแอปคำสั่งลัดทุกครั้งที่จะใช้งาน เราจะไปเพิ่มไอคอนคำสั่ง Restart บนหน้าจอ Home ซึ่งทำได้ง่ายๆครับ ในคลิปนี้ผมใช้งาน iOS สิบห้าจุดสอง นะครับ สำหรับวิธีการเพิ่มไอคอนในหน้าจอ Home ของ iOS ในเวอร์ชันอื่นๆ อาจจะต่างออกไป วิธีเพิ่มให้เพื่อนๆแตะค้างไว้บนคำสั่งลัด ในหน้าจอแสดงรายละเอียดคำสั่ง ในเมนูด้านล่าง แตะแชร์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อไอคอนได้ตามต้องการครับ อยากได้ชื่ออะไรก็ตั้งได้ จากนั้นแตะเพิ่ม เมื่อย้อนกลับไปที่หน้าจอ Home เพื่อนๆจะเห็นไอคอน Restart แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ จากนี้ไปอยาก Restart Reboot เครื่องก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ต้องง้อปุ่มอีกต่อไปครับ ให้แตะไอคอนนี้ ปุ่ม Assistive Touch จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ สาม วินาที เพื่อให้เราแตะเพื่อเลือกคำสั่งในการ Restart ได้ง่ายๆทันที ช่วยถนอมปุ่มให้กับเราได้อีกด้วยครับ Restart เครื่องมือเดียวได้สบายๆแล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจไปตั้งค่าและดาวน์โหลด shortcut นี้มาใช้งานกันได้ฟรีเลยครับ เทคนิคที่ สิบเอ็ด เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากมาย ช่วยให้เพื่อนๆ สามารถปิดเครื่อง iPhone หรือ iPad ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่ม Power ค้างไว้บนเครื่องที่มีปุ่ม Home หรือบนเครื่องที่ไม่มีปุ่ม Home ตั้งแต่ iPhone สิบ ขึ้นไป ก็ต้องกดปุ่ม Power บวกปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงค้างไว้ เพื่อทำการปิดเครื่องครับสำหรับเทคนิคการปิดเครื่องในวิธีนี้ทำให้เพื่อนๆ สามารถปิดเครื่องด้วยมือเดียวได้ง่ายๆ แตะทีเดียวจากหน้าจอ Home เข้าสู่หน้าจอปิดเครื่องได้ทันที ที่สำคัญช่วยถนอมปุ่มไม่ต้องกดปุ่มอีกต่อไปทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ สำหรับเทคนิคการปิดเครื่องแบบไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ง้อปุ่ม ทำได้ง่ายๆ ผ่านการทำงานของ shortcut หรือคำสั่งลัดนั่นเองครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตรวจดูก่อนว่ามีแอปคำสั่งลัดใน iPhone หรือ iPad ของเพื่อนๆหรือเปล่า แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS ในเวอร์ชันใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอลบแอปนี้ไป ก็สามารถดาวน์โหลดใหม่ได้จาก App Store ครับ เมื่อตรวจสอบว่ามีแอปคำสั่งลัดติดตั้งอยู่ในเครื่องแล้ว ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการโหลด shortcut ชื่อ Shutdown ไปเปิดในแอป Safari โดยลิงก์ในการดาวน์โหลด shortcut จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้นะครับ เมื่อเปิดลิงก์ในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมา ให้แตะคำสั่งเพิ่มคำสั่งลัด เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ โดยในหน้าจอของแอปคำสั่งลัด ให้เพื่อนๆแตะหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน ก็จะเห็นคำสั่งลัด shutdown ถูกเพิ่มเข้ามา พร้อมให้แตะเพื่อเปิดเข้าสู่หน้าจอปิดเครื่องได้ทันที เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ เมื่อแตะ shortcut หน้าจอปิดเครื่องจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะบนสไลด์แล้วลากเพื่อปิดเครื่องได้ทันทีครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใจไม่ปิดเครื่องด้วยการยกเลิก ให้ทำการปลดล็อกเครื่องครับ จากนั้นกลับไปยังแอปคำสั่งลัด เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวคำสั่งลัดยังทำงานไม่เสร็จ ให้แตะเพื่อปิดการทำงานได้เลยครับ และเพื่อให้การใช้งานคำสั่งลัดนี้ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ต้องมาคอยเปิดแอปคำสั่งลัดทุกครั้งที่จะใช้งาน เราจะไปเพิ่มไอคอน shutdown บนหน้าจอ Home ซึ่งทำได้ง่ายๆ โดยในคลิปนี้ผมใช้ iOS สิบห้าจุดสอง นะครับสำหรับวิธีการเพิ่มให้เพื่อนๆแตะค้างไว้บนคำสั่งลัด เครื่องจะสั่นเบาๆ พร้อมแสดงข้อมูลเกี่ยวกับคำสั่งลัด ในเมนูด้านล่าง แตะคำสั่งแชร์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อไอคอนได้ตามต้องการเลยครับ อยากได้ชื่ออะไร เช่น ปิดเครื่องก็ตั้งได้เช่นกัน จากนั้นแตะคำสั่งเพิ่มเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อย้อนกลับไปที่หน้าจอ Home เพื่อนๆจะเห็นไอคอน shutdown แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ จากนี้ไปอยากปิดเครื่องง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ต้องง้อปุ่มอีกต่อไป ก็สามารถแตะไอคอนนี้ หน้าจอปิดเครื่องจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลื่อนเพื่อปิดเครื่องได้ง่ายๆทันที วิธีนี้คล่องตัวสะดวกมากครับ และยังช่วยถนอมปุ่มให้กับเราได้ง่ายๆ ปิดเครื่องด้วยมือเดียวได้สบายๆ เพื่อนๆไปโหลด shortcut ดีๆแบบนี้มาใช้งานกันได้ฟรีเลยครับ นอกเหนือจากการปิดเครื่องด้วยคำสั่งลัดแล้ว เพื่อนๆยังสามารถปิดเครื่องจากการตั้งค่าได้อีกด้วยครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะปิดเครื่อง หน้าจอในการปิดเครื่องจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆสามารถแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปิดเครื่องได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ทั้งหมดนี้เป็น สิบสอง เทคนิคที่ทำให้เพื่อนๆสั่งงาน iPhone ได้ง่ายๆ ใช้งาน iPhone ในแบบที่ไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ต้องง้อปุ่ม ที่สำคัญช่วยถนอมปุ่มให้กับเราได้อีกด้วยครับ เพื่อนๆไปเลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่น แบบไหนสะดวกกว่าเลือกใช้กันได้ตามใจต้องการเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ